เฮ้ย
อ้าวเจอแล้ว
หอย
เอา
เจอแล้ว
เน่า
แล้วโอ้โหตาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับแอ๊ตเสรีคนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้แอ๊ตเสรีจะพามาตะลุยวังหอย พี่อุ้มกับพี่แอนนะคะ
ตัวมันเรื่อง
เราไปลุยกันเลยค่ะ จากที่เราเดินทางมาไกลมากนะคะ ตอนนี้ก็ถึงฟาร์มหอยแมลงภู่แล้ว พี่อุ้มกำลังผูกเรือไว้ที่แพ ตรงนี้เรียกว่าแพใช่ไหมคะ
โอ้ย เอาไงเนี่ย
อุ๊ย
นี่เฮ้ยถีบก็แกะออกเนี่ย
โอ้ยนี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่วะตัวใหญ่
นี่นะคะ ทุกคน
ลูกมันเหรอ
อันนี้หอยกระพัง หอยกระพังมันเกิด
หอยกระพัง หอยกระพังกับหอยพังนี่ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ
เฮ้ยเจ๊หอยพังเลย โอ้
<laughs>
เนี่ยมันแกะตามหัวพวกเนี่ยอวด
โอ้โห
เนี่ยตัว เนี่ยตามตุ้มๆอย่างเงี้ยอวด เนี่ย
ถูกปะไม่ถูก
น้ำลึกดิ
น้ำลึกตรงนี้ อ๋อมันเป็นตุ้มๆอยู่เหรอ
หอยแมงภู่งั้นมันยกขึ้นมาดิ
โอ้โห
โอ้โห เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เป็นพวงๆเลย ตอนที่เรามาปล่อยนะคะ มันจะเป็นยังไง ลูกเล็กเหรอ
ตัวเล็กๆนี่
อันนั้นหอยกระพังกระพงกระพัง
เป็นยวง
อันนี้แมงภู่นี่
ที่มันตัวเล็กๆอ่ะ
นี่
ดูนะคะ
อ๋อก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆนะ
พี่อุ้มโชว์หอยแล้วค่ะ
โชว์หอยหน่อยเธอ
ใหญ่จริงทุกคน
นี่ตัว
โชว์พวงหอยขึ้นมาหน่อย
โอ้โห นี่เอ็งเด็ดบนข้างบนเชือกอะตัวอ้วนเงี้ย
อืม
บนเชือกอะ จะมีตุ้มๆนะอะไรนะบนตุ้มเชือกนะ เด็ดออกมาเด็ดมาใส่กิน
ปาตูนกับพี่อุ้มกำลังเลือกหอยอยู่นะคะทุกคน ส่วนแอสเซรีกับพี่แอนก็ นั่งรออยู่บนเรือ
เอาเรือไม้ไก่ตูลากเรือ
การเลี้ยงหอยแมงภู่เนี่ยค่ะพี่อุ้มต้องใช้เวลากี่เดือนคะ
7 ถึง 8 เดือนไซส์เนี้ย
7-8 เดือน
ได้ไซส์นี้
ไซส์นี้เรียกว่าไซส์อะไรคะ
ไซส์ใหญ่แล้วครับ
กี่ตัวโลคะพี่
อันนี้ไม่แน่ประมาณไม่เกิน30 ตัวหรอก
นี่สายตลาดขายนะเนี่ยตัวใหญ่
30 ตัวโลนะคะ
ไม่เกิน30หรอก
เพื่อนๆคิดดู30ตัวโลอ่ะ
นี่ไซส์ตลาดโล 80นะ
ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่อยู่นะ
หน้าร้านขาย70
เนี่ย70 80
เอาเรือไหมใกล้
ลากไป
ไซส์30ตัวโลนะคะทุกคน นี่
อันนี้
โยนแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน
แต่แกะบนเชือกเนี่ยอ้วนอย่างเงี้ย บนเชือก
ดูจากมือแอดเสรี
อันนี้
นี่ ไซส์นี้พี่อุ้มบอกว่า30ตัวโลนะคะทุกคน
ไม่น่าเกินไปเนี่ยไม่น่าเกิน
ไม่น่าเกิน30ตัวโล อันนี้คือสดๆจากวังเลยนะคะ
ใหญ่
สดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำ
พี่แอนบอกสดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำแล้วนะคะทุกคน หูย แอดเสรีก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะคะ
ซื้อหอยนี่แถมคนจับหอยด้วยนะ
ปาตูนบอกว่าถ้าซื้อหอยแถมคนจับหอยด้วยนะคะทุกคน
แถมเอาไปทำให้กิน โอ้โห
พ่อครัวค่ะ ก็จะเป็นทุ่นลอยแบบนี้ค่ะ ใช้
เด็ดบนเชือกอะเดี๋ยวก็พอกิน
แกลลอน 20 ลิตร หรือแกลลอน
30 ลิตร
30 ลิตร
ข้างล่างเป็นเชือกขึงแล้วก็เวลามันใหญ่ก็ต้องเอาเชือกตะลอนถ่วง
โอ้ย โชว์สิเอาขึ้นมาสักพวงดิ
เดี๋ยวเอาพวงสวยๆก่อน
เดี๋ยวพี่อุ้มจะเลือก พวงสวยๆขึ้นมาให้ชมนะคะ จากที่เราใช้แกลลอนเป็นทุ่น เพื่อทำสัญลักษณ์ไว้ว่า พวงหอยเราอยู่ตรงไหนนะ นี่ตามป่าตูนกับ พี่อุ้มไปเลยค่ะ
งัดมาตรงพวงเลย
ป่าตูนจะงัดหอยแล้วนะคะทุกคนนะ
น้ำจะมีจริง
อุ้ย เป็นแบบนี้อะค่ะ
หอยคู่
แล้วเวลาเก็บอะคะพี่อุ้มเราจะคัดไซส์ยังไง
ก็ตัดขึ้นไปทั้งพวงเลย
ตัดยวงขึ้นมาทั้งยวงเลย
ตัดพวงเลย
พอได้ถึงอายุครบ
อันนี้ก็ได้อายุแล้วฮะ
8 เดือน ได้อายุแล้วนะคะทุกคน
อันนี้จับขายไปเรื่อยๆ
ป่าตูนโชว์ใกล้ๆหน่อยค่ะ
ที่ตัวเล็กๆนั่นคือหอยกระพังเกิดง่าย
นี่ไง
นี่ทุกคนดู หนึ่งพวงนี่
เป็น10 โลเหมือนกันนะ
เกือบ10 โลพี่อุ้มบอกค่ะ
คัดเอาตัวใหญ่
แต่ส่วนที่เราเห็นเล็กๆที่อยู่ข้างๆหอยกระพง เอ้ยไม่ใช่สิหอยแมงภู่เขาเรียกว่าหอยกระพังนะคะ
ผู้
อันนั้นก็รับทานได้เหมือนกัน หากินยาก กว่าจะ
หอยที่มีเพียงมันน่าจะอ้วนนะ
เนี่ยให้ลำไว้มันจะเกาะข้างนอก ไม่ตัว
อ๋อมันจะเกาะที่เปลือกเหรอ
แล้วก็กิน
ใช้ลำเป็นอาหาร
อาหารเสริมมัน
อาหารเสริม ให้อาหาร กี่ครั้ง
ไม่ได้ให้ครับจนว่าใกล้ๆจับถึงจะให้
กระตุ้น
อ๋อ
กระตุ้นให้มันอ้วน
ให้มัน
กระตุ้นให้มันอ้วนนะคะ
อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ
เลี้ยงธรรมชาติ พอใกล้จะจับครบอายุแล้วถึงจะให้รำกระตุ้นให้อ้วนนะคะ
วันนี้เลือกไม่ถูกเลยเฮียหอยเยอะเกิน
ป่าตูนบอกว่า หอยเยอะค่ะ
เลือกไม่ถูกเลย
เลือกหอยไม่ถูกค่ะตอนนี้ โอ้โห น่าอิจฉาป่าตูนมากเลยค่ะ
ตูนปล่อยเชือกไปเลยไปดูข้างหลังที่เพิ่งปล่อยอ่ะกำลังเลี้ยงใหม่
ฮะ เอาเรือไปนะ
นี่พามาชม วังหอย ของจริงเลยนะคะ ปกติแอดเสรีก็ไปซื้อแค่ตามตลาดก็ไม่รู้ว่า มันมาจากไหน
จะจับเชือก
เดี๋ยวเพียง ไปดูที่กำลังปล่อยตัวเล็ก
ตัวที่เพิ่ง
อันนี้ฟาร์มชำ
อันนี้ฟาร์มชำ
ไอ้ตรงนู้นจะเป็นที่เราเพิ่งจะลง
ตรงนี้พร้อมที่จะจับแล้วครับ
อันนี้ได้ครบอายุแล้วค่ะ8 เดือน เดี๋ยวเราจะไปดูที่พี่อุ้มเพิ่งจะปล่อย เทียบกันดูว่า หอยที่เราปล่อยกว่าจะมันจะโตแค่นี้ค่ะ มันเป็นยังไง ตามไปดูเลย
ลากไปด้วยลากเรือไปด้วย
เดี๋ยวเราตามพี่อุ้มไปตรง หอยเล็ก หอยเด็ก พื้นที่กว้างมากค่ะ จากหัววังถึงท้ายวัง ประมาณสักกี่โลคะพี่แอน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถึง10 กิโลไหม
ถึง10 โลไหมเธอ
ไม่ถึงว่าพื้นที่ประมาณ40-50 ไร่
50 ไร่นะทุกคน โอ้โห50 ไร่ ที่แอดเสรีอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคน50 ไร่ ดู อันนู้นเป็นท้ายวัง แต่ว่าตรงนี้จะเป็นน้ำลึกนะคะ เรามาจากตรงนู้นค่ะเห็นกระต๊อบ
ตัวลูกมัน
เพิ่งปล่อย
ปล่อยเมื่อวันอังคาร
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ระวังหัวนะ
พื้นที่50 ไร่ ดูกันเลย
มันยังไม่ออกจาก นี่ไงให้แอนจับขอนไม้ไว้
เห็นยกพวงนี้
นี่ค่ะ
เราจะเห็น
พี่อุ้มกำลังมาดู พามาดู
อันนี้เพิ่งปล่อยได้เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้เพิ่งปล่อย
มันจะขึ้นตามเชือก
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
เริ่ม
เยอะไม่ไหว
เรามาปล่อยอย่างนี้เลยเหรอคะ
นี่มาแฝงไว้
อ๋อ จะมี
เดี๋ยวว่าจะโต อันนี้เพิ่งปล่อยได้อาทิตย์หนึ่งเอาซื้อเอาตัวเล็กมาปล่อยเชือก
ซื้อ
เอาตัวเล็กๆมาปล่อย
เรื่องมาปล่อย
แล้วเขาก็จะเกาะไปเองเหรอคะ
ใช่
อุ้ยปลาต
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวู
น
ฮะ
มันจะลงไหมเนี่ยไม่มันเอียง
อะไร นี่ไงตู้เล็กตัวเล็ก
เธอก็จับขึ้น
อันนี้เป็นตุ้มเล็กนะคะ
อันนี้เพิ่งปล่อยตัวเล็กเดี๋ยวก็จะกลายเป็นอันใหญ่แบบนั้นแหละ
อันนี้เพิ่ง
ปล่อยได้อาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์ ส่วนตัวเมื่อกี้ที่เราไปเก็บมา 8 เดือนแล้วค่ะ
8 เดือน เนี่ยขึ้น
ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่เป็นพวงไว้ เลี้ยง
เหมือนมันก็จะดันตัวออกมา
เดี๋ยวก็จะดันตัวออกมา จับกันเป็นพวง นี่ค่ะทุกคน นี่ หอยเด็กอันนี้หอยเด็ก
หอยมัธยม
โอ้ยป่าตูนบอกว่าหอยมัธยมนะคะ เมื่อกี้หอยมหาลัย
ลากไปเลยตัว
ฮะ
ตัวใหญ่ให้พอมืออ่ะ
เออเดี๋ยวไอ้สักพักก็ไปแล้ว
พอเราได้หอยแล้วเราก็จะ
ไปทำกินครับ
น้ำลึก
เดี๋ยวไปดูเมนู
เดี๋ยวเราก็จะไปดูเมนูหอย
ไหนสักหน่อยป่ะ จะติดแล้ว
ปิดวัดเถอะ เนี่ย เอา ไป ลองมา
ดีดีค่ะทุกคน อยู่บนเรือ ให้ป่าตูนกับพี่อุ้มเข็น <laughs> เป็นไงคะทุกคน เรามาดูวิธี เลี้ยงหอย เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะ ฝาก
ได้สั่งซื้อได้เลยนะครับ
เบอร์โทรพี่อุ้มไว้ด้านล่างคลิป เผื่อโท
เดี๋ยวโทรหาพี่ตูนจะกินฟรีนะ
รมาสอบถามค่ะว่า หอยได้อายุหรือยังหรือยังไงนะคะ
มีขายทุกวันหน้าร้าน
อ๋อพี่อุ้มบอกว่ามีขายทุกวันหน้าร้านค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ กระซ้าขาวสมุทรสาคร
มาเด็ดผูกไว้คล้องมาได้ตัว คล้องมาตอไม้
หอยตัวใหญ่
เนี่ย
เอาเลยคล้องมันไป
ไปหยิบแกะตรงหัวพวงไอ้ตัว
เออ
ตรงเชือกอ่ะ
พอเราไปดู หอยที่อนุบาลไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา
หาหอยไปทำกับข้าวแล้วครับ
หาหอยไปทำกับข้าวแล้ว
อย่างนี้มันก็ไม่ตายมันก็อยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหม
หัวพวงนี่อยู่ข้างล่าง
แล้วเราคัดพันธุ์เองได้ไหมคะพี่อุ้ม
รับซื้อเขาไม่ทีหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อคนที่เขาเพาะลูกพันธุ์ลูกเชื้อ
พอลูกพันธุ์ต่างหาก
ใช่ เขาไปจับเชื้อในทะเลพวกนี้เอาพวกสแลมไปขึง มันก็มาเกาะ
เดี๋ยวเรามาเลือกเอา หอยไปทำกับข้าวกันนะทุกคน
ยวงเดียวก็กินได้ทั้งครอบครัวแล้วมั้งเนี่ย
ยวงใหญ่
โอ้โห
แกะไม่ถูกเว้ย
ใหญ่มากค่ะทุกคน
ทำไมทุกอย่างมันเงียบสงบแล้วอะ
ดูวิธีการเด็ดหอยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เด็ดไปอย่างนี้ก่อน ส่วนตัวเพียงที่ติดไปกับหอยเราค่อยไปกระเทาะออกตอนเราจะทำเมนูนะคะ
หอยมหาลัยนะ
ปลาเป็นไงบ้างคะ ความรู้สึก
ชอบไปจับหอยชอบ
<laughs>
โอ้โห
ปลาตูนเจอปูแล้วนะคะ
มา
ตัวใหญ่ เออตัวเมีย
โอ้โห
มือออกใส่นอกกระดองนะ
สดจริงอะไรจริง
ใส่กระมังไว้กระมัง
พี่อุ้มได้อีกแล้วค่ะ หอยใหญ่ หอยใหญ่แห่งเมืองสมุทรสาคร
เยอะหอย
ใครไม่มาวันนี้ถือว่าพลาดมากนะคะ แมงดาทะเลก็มา สดจริงๆ สดไม่รู้จะสดยังไงแล้วนะคะ เทียบหอยกับหน้าพี่ตูนดู หอยใหญ่กว่าหน้าอีกทุกคน
เฮ้ยเจ๊
ดูเนี่ย จริงๆ
โอ้โห
เราต้องเจอแหละสักลูก
ไม่เจอห้ามกลับสักตัว
เฮ้ย
อ้าวเจอแล้ว
หอย
เอา
เจอแล้ว
เน่า <laughs>
แล้ว โอ้ตาย
<laughs>
เดี๋ยวโยนให้ อย่างนั้นต่อยงั้นไม่ต้องมาอย่างนี้นะ
ได้แล้วครับอาหารเรา
เจ๊เอา
ได้พอทำกับข้าว
เอาเจ๊เอาถ่ายเซลฟี่ จะไปแล้ว เอาโยนมาเนี่ยตรงกลางเนี่ยงมไป เอา ใหญ่ ตัวใหญ่นี่โล200
น่าจะ200 กว่า
220 205อะไรได้ตัวใหญ่ อ้าว
โอ้ยป่างมเก่งไหมจับหอยเก่งนะเนี่ย
ใช่
คำเจอคำเจอตลอดเลย
อ้าวดูได้ก่อนของตาย อ้าว อ้าว เจ๊เอา แล้วไม่เซลฟี่เดียวนะหอยใหญ่อะ
นี่อยู่หน้าวังแล้วครับ
อ้าว เอา
โห
ล้างๆขาวๆแล้วก็ไปเซลฟี่เอา
เต็มไม้เต็มมือ เต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือจริงๆ ใหญ่สมคำล่ำลือ ไปเลย
โอ้ยโอ้โหเจ๊
หอยลิโพ
โดนหอยของพวกมันตัวใหญ่
อ๋อตรงนี้มันเป็นหน้าดิน
เนี่ยเอา ใหญ่เนี่ย
หอยมันเป็นผู้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เหมือนฟานแถวนั้นก็ได้
อยู่หน้าท่อเจ๊
ตรงนี้ไม่มีแล้วตรงนี้น้ำจะลึกแล้ว
อ๋อ
อยู่แถวตรงนั้นที่โยนอะ ได้ครบ11ตัวเปล่า
น่าจะได้
ได้เกินอยู่นะได้เยอะอยู่
ได้ครบ11ตัวไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นบนตรงนี้นะ ตรงนู้นไอ้เป็นพวกนี้กระเบื้องหลังคาปักกันข้างๆไว้
โอ้โห
ฟานก็ฟานเท่านั้นแหละ
หาอยู่แถวเรือ วิ
เหรอ
เอออยู่ข้างล่างนี่
ผม
เอาเจ๊เอา
ตัวน้อย
หาใส่ไปเลย
ไม่ต้อง ขวดเล็กเดียวก็ได้
นี่ เราก็ขึ้นจากวังแล้วนะคะ
เดี๋ยวขึ้นมาเลย
ไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ระวังตีไก่
ไป นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรา ไปงมหอยกันมา พี่แอนกับพี่อุ้มเข้าครัว เมนูหอย น่ากินไหมคะ นี่สดๆจากวัง นี่ค่ะทุกคน ใหญ่มาก นี่ อันนี้ก็หอยแครงที่เราไปงมมานะเมื่อกี้นะคะ นี่ เดี๋ยวรอน้ำจิ้มแป๊บนึง นี่ค่ะทุกคน ใหญ่นะ นี่ แล้วนี่เป็นหอยนางรมนะคะ ที่พวกเราไปงมมา สดสดจากวันพี่อุ้ม นี่
มันอยู่ที่พื้นอ่ะของปีที่แล้วเนี่ย หนักปึ๊กเลย ตัว2 ขีด เจ๊เนี่ยเดี๋ยวใส่นี้กลับบ้าน
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะทุกคน พี่แอนกับพี่อุ้ม
เอาแล้วไอ้เอา
แบ่งให้กลับบ้านไปกินด้วยค่ะ กินอิ่มแล้วยังห่ออีกด้วย
ไอ้ตัวนี้ตัวไหน
วิมันใหญ่จริงๆอ่ะ
มันก็ปั๊มมาหลายตัว
ไม่ได้ใหญ่เล่นๆอ๋อนี่หอยตลับ
เอา
เห็นไหมคะนี่หอยตลับ แต่ว่าหอยตลับไม่เยอะ
ปั๊มไก่ทีนู้สูงมาตลอด
หอยแครงนี่ใหญ่มาก เต็มเต็มมือเลย
ฮะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ วันนี้ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ